สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวุธ กาฬสินธุ์นะครับ สวัสดี พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกนะครับทุกคนนะครับ <laughs> ก็ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ มีเพลงมาฝากนะครับ เป็นเพลง นะครับอาจารย์ ไกด์เพลงนะครับ ก็เพลง FC ทางบ้านนะครับ ส่งมาให้ เขาบอกว่าให้เอามา ร้องแต่ว่า มันเป็นเอามา ทำใหม่เนาะเรียบเรียงใหม่เนาะ เพราะว่ามันเป็นคำยังไม่นั้นเนาะนะครับ ก็เลย ครับ FC เพิ่น เอาเพลงมาให้ ร้องแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์เนาะ ใช่ไหมครับ ก็เลยเอามาเรียบเรียงเติมคำใหม่นะครับ ชื่อเพลงยังไม่มีเลยนะครับ <laughs> มีแต่เนื้อมาให้ครับ มีแต่เนื้อมาให้แต่ว่า บ่มีแนวจุ <laughs> บ่มีแจ่วนะครับ ขมๆนะครับ ก็ มา เพิ่มคำใหม่แล้วก็เรียบเรียงใหม่นะครับแล้วก็ใส่ทำนอง เพลงนี้ยังบ่มีทำนองมาเพิ่มคำนะครับ เอาเนื้อหาตรงนี้ มาแล้วก็ เพิ่มคำที่ ให้มันคล้องจองนะครับ มาใส่ทำนองไอเนื้อร้องนะครับเพิ่มนะครับ แล้วก็ มาเรียบเรียงใหม่ แล้วก็ มาใส่ชื่อเพลงใหม่ด้วยนะครับ FC จากทางบ้านนะครับก็ เพิ่นไม่บอกชื่อ <laughs> ปล่อยให้ตามหานะครับ ก็ได้ซื้อเพลงนะครับก็ คุยกับอาจารย์ว่าให้เป็นเพลง ครับ ชื่อเพลงว่า ปีใหม่ที่อ้ายเฝ้ารอนะครับ มาลองรับชมรับฟังเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะนะครับ เป็นกำลังใจนำครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับผม เอ้า พอสิ้นธันวา มกราก็มาแทนที่ รอน้องคนดีหน้าสถานีคนดีบ่มา ส่วนตัวอ้ายยืนรอตั้งหน้าตั้งตา ก็ยังบ่ทันเห็นหน้า เจ้ายังบ่มาตามสัญญาของเฮา เว้ากันจังได้ ปีใหม่สิเมื่อยามบ้าน ข่าวส่องออกมาทางการว่าโควิดเป็นตาย้านแฮง พ่อแม่พี่น้องยืนรอแต่น้องคำแพง อ้ายยังบ่เห็นแก้มแดงอ้ายบ่มีแฮงถ้าคำแพงกลับมา อ้ายยืนรอแก้วตา กลั้นใจรอน้องกลับมา อ้ายกลืนน้ำตาเจ้าบ่มาสักที ส่วนเจ้านั้นเปลี่ยนใจแล้วบ่คนดี โควิดบ่เศร้าสักที ปีใหม่ปีนี้ที่อ้ายเฝ้ารอ เว้ากันจังใด ปีใหม่สิเมื่อยามบ้าน ข่าวส่งออกมาทางการว่าโควิดเป็นตาย้านแหง พ่อแม่พี่น้องยืนรอแต่น้องคำแพง อ้ายบ่ทันได้เห็นแก้มแดงอ้ายบ่มีแหงถ้าคำแพงกลับมา อ้ายยืนรอแก้วตา กลั้นใจรอเจ้ากลับมา อ้ายกลั้นน้ำตาเจ้าบ่มาสักที ส่วนเจ้านั้นเปลี่ยนใจแล้วบ่คนดี โควิด บ่เศร้าสักทีปีใหม่ปีนี้ที่อ้ายเฝ้ารอ ส่วนเจ้านั้นเปลี่ยนใจแล้วบ่คนดี โควิด บ่เศร้าสักทีปีใหม่ปีนี้ ที่อ้ายเฝ้ารอโควิด บ่เศร้าสักที ปีใหม่ปีนี้ ที่อ้ายเฝ้า รอ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับอาจารย์ <laughs> สะดุดนิดนึงนะครับ สดๆเลยนะครับเพลงนี้ เพิ่ง วันนี้เนาะ <laughs> เวียนแล้วก็ เหตุการณ์เลยนะครับ <laughs> ก็อ้าว อันนี้ก็ เป็นเพลงจาก FC ทางบ้านนะครับก็เอามา เรียบเรียงใหม่นะครับ มา เติมคำใหม่ แล้วก็ ใส่ทำนองเนาะครับอาจารย์ ก้องศิลป์นะครับอาจารย์มือหนึ่งนะครับ แล้วก็มา ใส่ชื่อเพลงใหม่ <laughs> ชื่อเพลงปีใหม่ที่อ้ายเฝ้ารอนะครับ เป็นเพลงมีความหมายเนาะ เพราะอยู่นะครับ เนาะ ครับ ฝาก เป็นกำลังใจนำเนาะนะครับ
ครับขอโทษหลายๆนะครับเบิ่งหันไอ้โทรศัพท์ความจำมันเต็ม <laughs> ตัดไปเองเนาะครับอาจารย์วุฒิ บ่ได้เบิ่งทางหลังนะครับ ก็บ่มีหยังหลายเนาะอาจารย์วุฒิก็ ฝากหยัง พี่น้อง FC เฮา
ก็ มีเพลงมาฝากพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้พูดแล้วนะ
ครับตัวนี้พูดแล้วครับ
<laughs>
ครับตัวนี้ก็
ก็
บ่มีหยังหลายคลิปนี้
ฝาก เป็นกำลังใจให้ทีมงานกกแต้ทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับผม
ใจ ให้ทุก ช่องเนาะนะครับ
ครับ ฝากติดตาม
<laughs> ที่นี่ก็
สุผู้สุคนเนาะครับใน
ครับ
ทีมงานในช่องกกแต้เฮา ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้
ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับเนาะนะครับ
ครับ
<laughs> พี่น้องโชคดีปลอดภัย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
สาธุสวัสดีคร
ขอบคุณครัับ
บบ๊ายบาย